ศาลพิพากษาจำคุก 2 ปี จิรัฏฐ์ทองสุวรรณอดีตสสพรรคประชาชนไม่รอลงอาญาครับคุณผู้ชมครับศาลพิพากษานะครับอันนี้เป็นศาลอาญานะวันนี้ที่ห้องพิจารณา 910 ศาลอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่อทย 155/2567 กรณีนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณอดีตสสฉะเชิงเทราพรรคประชาชนแสดงใบผ่านเกณฑ์ทหารหรือใบสด43ปลอมก่อนนำมาเผยแพร่ในโซเชียลจนถูกตั้งข้อหาปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ จำเลยให้การปฏิเสธและได้รับการประกันตัวในเบื้องต้นนั้นไปแล้ว วันนี้ศาลนัด อ่านคำพิพากษานะครับผลคำพิพากษาเนี่ยนะครับ เมื่อสดๆร้อนๆเลยเนี่ยนะครับ สั่งจำคุก นายจิรัฏฐ์2 ปีโดยไม่รอลงอาญาเน้นว่าไม่รอลงอาญานะครับเดี๋ยวก็ต้องดูนะครับว่าอันนี้จะมีการประกันตัวกัน แล้วศาลจะอนุมัติให้ประกันตัวหรือไม่ถ้าศาลไม่อนุมัติให้ประกันตัวนะก็ ต้อง นอนคุกกันแหละคืนนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องดูเพราะว่าตอนนี้ไม่มี สิทธินะเอกสิทธิ์ของสสคุ้มครองแล้วนะครับ ไม่มีเอกสิทธิ์ของสสคุ้มครองแล้วคุณผู้ชมฟังข่าวที่ผมอ่านให้ฟังแล้วเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นมีความรู้สึกอย่างไรนะครับแสดงออกในรูปของสติ๊กเกอร์ก็ได้ นะครับศาลสั่งจำคุกอดีตสสจิรัฏฐ์2 ปีไม่รอลงอาญานะครับอ้าวนะ